มก่อนหน้านี้มีโผคณะรัฐมนตรีว่าจะปรับคณะรัฐมนตรีหลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์ปีนี้นะวันที่เท่าไหร่
สิบเจ็ดป่ะคะ
สิบเจ็ด เมษายนเหรอท่านผู้ชม ตอนแรกก็คิดว่าไอ้ขล่ำลือกันไป
ค่ะ
แต่ทำไปทำมาฟังดูเมื่อวานนี้ชักจะไม่แน่ เพราะอะไรประการที่หนึ่ง คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เมื่อวานนี้ ลงจากคอนโดมาทักทายกับนักข่าวที่ติดตามไปทำข่าวท่านผู้ชม หลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องปรับคณะรัฐมนตรี นักข่าวก็ใช้โอกาสนี้ถาม ถามแบบแย่นะ ได้รายมีรายงานว่านายกขยับปรับตำแหน่งครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ท่านนายกตอบคุณกำบองบอกว่าถูกต้อง สื่อที่พูดแทนนายกเลยเหรอ ก็เลยถามว่าอยากให้นายกชี้แจง นายกก็บอกไม่เป็นแค่ข่าวลือ วันนี้ยังไม่ปรับอะไรแต่มีข่าวลือไปทำให้เกิดความไม่สบายใจของหลายฝ่ายมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเยอะ ขอความกรุณายังไม่มีแผนจะปรับครม.วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ ถ้าข่าวออกไปเยอะจะมีความหวั่นไหว คนมีรายชื่อเกี่ยวข้องกับโผปรับครม.อาจจะไม่สบายใจ อยากให้รัฐมนตรีทุกคนทำงานเต็มที่ แต่จู่ๆท่านนายกก็ชี้แจง การปรับครม.มีหลายเหตุผล หนึ่งหน้าที่ในสภาหน้าที่ในการบริหารสอง เรื่องของคนถูกอะไรเนี่ยท่านผู้ชม
ถูกคนถูกฝา
ถูกคนถูกฝา
ค่ะ
ทำงานมา หกเจ็ด เดือนซึ่งต้องดูอีกทีหนึ่งว่าความเหมาะสมอยู่ตรงไหน เอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลัก นักข่าวแย่เลย คนที่มีชื่อปรับออกโทรมาคุยกับท่านบ้างไหม ท่านนายกมีบ้างแต่ก็ได้ความสบายใจ แล้วก็พูดถึงโควต้าพลังประชารัฐว่าอันนี้เป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐต้องให้เกียรติเขา และสุดท้าย นักข่าวถามว่านายกมีกระแสนั่งรัฐมนตรีกลาโหมแทนคุณสุทินคลังแสง ท่านนายกหัวเราะแล้วบอกไม่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวยังไม่ชัดเจน วันนี้ผมยังเป็นรัฐมนตรีคลังอยู่เริ่มฟังดูแบ่งรับแบ่งสู้ไหม
ค่ะ
เออคือไม่เด็ดขาดอ่ะ นายกรัฐมนตรีตอบคำถามในตอนท้ายว่านายกจะให้ความชัดเจนได้หรือไม่ว่าปรับครม.จะไม่เกิดขึ้นภายในเดือนเมษาหรือพฤษภานี้
นายกบอกว่าไม่ได้สัญญาตรงนี้ไม่ได้แต่วันนี้ไม่มีแน่นอนและไม่ใช่วันที่
นั่น อืม
สิบเจ็ด เมษายน
เอาจะยืนยันว่าเมษาพฤษภาไม่ได้นะยืนยันไม่ได้หรอกแต่ยืนยันได้ว่าไม่มีวันที่สิบเจ็ดเมษา
ไม่หรอกครับมันก็เป็นแค่ข่าวลือครับผมคิดว่านะครับวันนี้ก็ยังไม่มีการปรับอะไรนะครับแต่ว่าแน่นอนครับมันก็มีข่าวลือออกไปมันก็ทำให้มีความ ไม่สบายใจของหลายๆฝ่ายเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องขอความกรุณาแล้วกันว่ายังไม่ได้มี แผนที่จะปรับครม.วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดออกข่าวไปเยอะมันก็มีความหวั่นไหว นะครับคนที่มีรายชื่อเกี่ยวข้องก็อาจจะมีความไม่สบายใจผมว่าจริงๆแล้วเรื่องการปรับครม.เนี่ยมันมันมันมีมันมีหลายหลายเหตุผลนะครับไม่ว่าเรื่องเรื่องของหน้าที่เรื่องของสภาเรื่องของการบริหารเรื่องของคนเรื่องของการที่คนถูกคนถูกฝา นะครับเพราะว่าทำงานมา หกเจ็ดเดือนแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกทีว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหนทุกอย่างเอาเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับ
แต่ที่ว่ามีชื่อท่านจะไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมตรงนี้มีความตกใจไหม
ไม่ยังไม่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวยังไม่มีความชัดเจนยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับวันนี้ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่
ชัดเจนได้ไหมคะว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้หรือเดือนหน้า
อ๋อไม่ได้ครับผมสัญญาตรงนี้ไม่ได้ครับไม่ไม่ไม่มีครับแต่วันนี้ไม่มีแน่นอนไม่ไม่ไม่ใช่วันที่สิบเจ็ดแน่นอน
อ้าว
อืม
คือไม่ใช่วันที่สิบเจ็ดแน่แต่สัญญาไม่ได้นะว่าเมษาพฤษภา
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มี ขณะที่เมื่อวานที่ผมบอกว่าแปลกก็คือคุณสุทินคลังแสง
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งมีโผว่าจะถูกปรับออกจากตำแหน่งให้ไปทำงานที่สภา คุณสุทินบอกเมื่อวานนี้ยังไม่ได้รับสัญญาณและไม่ได้ตกใจกับกระแสข่าวเพราะการเมืองประเทศไทยก็ประมาณนี้
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิม พอใครเริ่มเป็นรัฐมนตรีก็ต้องเริ่มนับถอยหลังอายุตำแหน่งรัฐมนตรีทุกคน
อืม
วันที่เข้าสู่ตำแหน่งตนก็นึกถึงวันที่ต้องออกจากตำแหน่งตั้งแต่แรก ก็บอกกับทุกคนไม่ได้คิดแค่คนเดียว บอกกับเพื่อนรัฐมนตรีทุกคนว่าวันนี้ดีใจที่ได้เป็น ก็ต้องเตรียมใจวันที่จะออก เพราะอายุมันสั้นมากสำหรับรัฐมนตรีประเทศไทย
ไม่ว่าจะอยู่หน้าที่ไหนก็พร้อมจะทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ประชาชน แม้จะอยู่สภาก็เป็นประโยชน์กับประชาชนได้ฟังแปลกไหม
อืม
ขณะเดียวกันนักข่าวถามว่าปรับโผครม.ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายใช่ไหม คุณสุทินบอกเป็นปกติของประเทศไทยแต่อาจจะไม่ปกติในประเทศอื่น ปกติของประเทศไทยคือปรับง่ายและปรับบ่อย ทั้งนี้ทั้งนั้น ยืนยันว่าที่ผ่านมาทำงานเต็มที่มั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรเสียหาย แม้จะต้องกลับไปขับเคลื่อนงานสภาจริงก็ไม่เสียใจแต่
เสียดายว่าเราน่าจะมีโอกาสพัฒนากระทรวงได้มากกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร
นี่
ถือว่าได้พัฒนาอีกบทบาทในสภา
นี่เหมือนยอมรับเลยอ่ะ
อืม
ท่านผู้ชม ขณะที่เมื่อวานเป็นโอกาสที่นักข่าว เจอคุณทักษิณ ไปกินข้าวมันไก่ที่เชียงใหม่เดินทางไปปิ๊กบ้าน
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าถามถึงประเด็นนี้อ่ะ คุณทักษิณก็บอกว่าต้องไปถามนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ขณะเดียวกันนักข่าวถามย้ำอีกว่าประสบการณ์มองว่าเจ็ดเดือนเหมาะหรือเปล่าที่จะปรับครม.คุณทักษิณบอกแล้วแต่นายก นายกอาจจะมองว่าต้องปรับเปลี่ยนบ้างก็เป็นเรื่องที่นายกต้องคิด และเสนอพรรคร่วมเสนอพรรคเพื่อไทย ถามอีก ปรับครม.จะทำให้งานดีขึ้นไหมคุณทักษิณบอกแล้วแต่ แต่มีประโยคหนึ่งบางอย่างต้องรอนานบางอย่างไม่จำเป็นต้องรอแต่วันนี้เศรษฐกิจช้าไปหน่อยซึ่งมันจะโยงไปถึงเศรษฐกิจ
ต้องถามนาย
โยกย้ายเลยไหมคะ
ต้องถามท่านนายก
ระยะเวลาเจ็ดเดือนมันเหมาะสม
มัน ต้องแล้วแต่ท่านนายกท่านนายกอาจจะทำงานแล้วมองว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน บ้างก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกจะต้องคิดเสนอพรรคแต่ละพรรคร่วมแล้วก็พรรคของเพื่อไทยบางอย่างต้องรอนานบางอย่างไม่จำเป็นต้องรอ แต่วันนี้มันเศรษฐกิจมันช้าไปหน่อย นะครับเพราะว่า ช่วงแรกคือรัฐบาล อาจจะใช้เงิน งบประมาณไม่ได้ เพราะมันรอนานไปหน่อยก็คือส่วนหนึ่งที่ปัญหาคือการลองลองงบประมาณอีกส่วนหนึ่งก็คือ ระบบราชการที่เปลี่ยนไปเยอะทำให้การขับเคลื่อนทำลำบาก
ค่ะมาจะ
ส่วนตัวท่านมองว่าตอนนี้ถึงเวลาหรือยังครับ
ต้องถามท่านนายกครับผมเป็นกองเชียร์
ค่ะเชียร์เชียร์ไหมคะท่านทักษิณเชียร์ไหมคะ
ก็คุยกันเรื่อยๆฮะมีอะไรก็คุยกัน
นี่ฮะท่านผู้ชม พูดถึงประเด็นนี้บอกคุยกันเรื่อยๆมีอะไรก็คุยกันคุยกัน